สวัสดีครับพี่น้องสู่คนสู่คนอีกคือเก่านะครับ นี่แวง Channel มาอีกแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้กินข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นน้ำยากะทิเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันโอ้ผักหลายเขาเอิ้นว่า สัมปะปีผักครับพี่น้องบ่ต้องบอกว่ามีผักหยังแหน่ดอกมันหลายนะครับไล่บ่ถูกนะครับมาแซ่บๆนำกันโลดบัดนี้ ผักสัมปะปีน้ำยาข้นๆครับพี่น้อง มาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ น้ำยาเข้มข้นเข้มข้นนะครับตีนไก่เด้อพี่น้องตีนไก่ต้มเปื่อยๆนะครับมา กะทิแซ่บๆมานำกัน เอาเลยดิพี่น้องบัดนี้มา <laughs> กินแทนข้าวแลงนะพี่น้อง ผักอะไรอย่างไรเนี่ย มะเขือเทศบ้านเฮาเอิ้นมะเขือเทศอ่อน เก็บได้นำข้างทางพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียแหวง Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามนะครับ เสียงหยังเนาะ คันบ่เผ็ดก็ไปเอาบักพริกใส่ ไอแล้ว ไอบักพริกครับพี่น้อง พริกเผ็ด แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้กินอันนี้เลย กินข้าวปุ้นเลยมื้อนี้ บ่ต้องกินข้าวแลงเลย ตีนไก่ก็เปื่อยดี ผักอีตู่ครับเนี่ย โอ้ ไอ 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 อิ่มแล้วครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนครับ